เราอย่าไปยกตัวของเราเองนี่ให้หมอไปหมดนะครับ ถ้าเราช่วยตัวเองไม่ได้จริงๆถึงจะไปขอช่วยหมอแต่ถ้าสิ่งที่เรายังช่วยตัวเองได้เนี่ยเราควรจะช่วยเหลือตัวเองเหมือนอย่างองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าก็สอนเอาไว้เสมอว่าอัตหิอัตโนนาโถนะครับตอนนี้เราหายไปหมดเราไม่พยายามที่จะพึ่งตัวเองแม้แต่การกินนะครับทุกวันนี้มนุษย์
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นประเทศใดนะครับไม่ยอมพึ่งตัวเองนะครับคือพึ่งแม่อยู่ตลอดเวลานะครับ
แม่อะไรครับ
แม่ค้า
อ๋อแม่ค้า
นะครับ คุณก็ต้องยอมรับนะครับว่าคุณก็พึ่งแม่ค้า
ครับ
นะครับผมเองก็บางครั้งผมก็พึ่งแม่ค้าแต่ผมพึ่งไม่มากนะครับผมจะพึ่งตัวเองคือการทำอาหารการกินเนี่ยผมมั่นใจในตัวเองมากกว่าที่จะไปมั่นใจแม่ค้าเพราะว่าแม่ค้าทุกวันนี้ไม่มั่นใจตัวเองไม่มั่นใจยังไงครับไม่ว่าจะโด่งดังยังไง
อืม
นะครับ
ผงชูรส
ก็ต้องใส่ชูรสเข้าไปนั่นคือความไม่มั่นใจตัวเองแต่ถ้ามาเทียบ
อืม
นะครับถ้าเรามาเทียบกับ แม่บ้านสมัยก่อนเนี่ย
อืม
เขามั่นใจในตัวเองสูงไม่ว่าจะทำแกงเลียงแกงเผ็ดแกงจืดหรือแกงมัสมั่น หรือแกงสมลมอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะไม่อาศัยของพวกนี้นะครับเขามีความมั่นใจในตัวเองกินแล้วถามว่าเป็นไงอุ้ยรสชาติดีเขาไม่พูดนะครับว่าอร่อยเพราะคนโบราณเนี่ยเขาจะไม่พูดถึงว่ากินเพื่ออร่อยแต่เขากินเพียงแต่ว่ารสชาติใช้ได้
ครับ อืม ครับ
รสชาติดีนะครับตัวตัดไปเลยว่าคำว่าอร่อยเนี่ยคนโบราณเขาไม่มีไม่ต้องไปถามถึงเหมือนอย่างผมเองเนี่ย
อืม
ถามว่าเป็นไงอาหารมื้อนี้อร่อยไหมผมไม่ตอบว่าอร่อยไหมผมจะมองว่าอาหารที่ผมกินนั่นน่ะมันมีประโยชน์กับสังขารหรือร่างกายผมหรือเปล่าถ้าไม่มีประโยชน์กับสังขารหรือร่างกายนี่ผมจะไม่กินนะครับ
อืม ครับ ต่อให้ถูกลิ้นก็ไม่มีประโยชน์อืม
ครับไม่กินนะครับสมมุติว่าไปนั่งภัตตาคารกันเนี่ยเชิญไปเลี้ยงภัตตาคารอะไรพวกนี้ถ้ามีหมูเป็ดไก่แพะแกะอยู่เนี่ยเต็มหน้าเนี่ยถ้าไม่มีผักไม่มีปลาผมจะไม่กินเพราะผมถือว่าสุขภาพต้องมาก่อนความอร่อยทั้งนะครับความสำเร็จของชีวิตเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่า
อืม
ความสำเร็จชีวิตที่สูงสุดที่สุดคือการดูแลสุขภาพไม่ให้ป่วยนะครับ
ครับ
ขณะนี้ผมอายุของผมก็70ปีแล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่าการเข้าโรงพยาบาลผมไม่เคยมีสักครั้งนึงแต่จะเข้าไปก็คือเข้าไปเยี่ยมเพื่อน
คือถ้าเกิดใคร
หรือเข้าไปเยี่ยมคนอื่น
มาเห็นอาจารย์สมพรอาจจะคิดว่าอาจารย์สมพรโกงอายุหรือเปล่าเพราะว่า70นี่ผมว่าดูแล้วเหมือนคน50สักประมาณ50
นะครับ ก็เพราะว่าเราดูแลสุขภาพนะเราไม่กินเพื่ออร่อยนะกินเพื่อให้เป็นประโยชน์กับร่างกายของเราผมจะเน้นเรื่องผักมากที่สุดนะครับวันหนึ่งหนึ่งเนี่ย
อืม
ตามที่โบราณเขากล่าวไว้ว่าคนเราเนี่ยจะต้องกินผักวันหนึ่งให้ได้5กำมือ
อืม
ใน5กำมือจะต้องมีผักอยู่5อย่าง
ครับ
เพื่อจะไปเสริมสร้างสุขภาพของเราไม่ให้เจ็บป่วยเพราะในผักเนี่ยมันจะช่วยลดอาการเจ็บป่วยต่างๆนานาได้เช่นว่าสมมุติว่า ปัสสาวะขัด
ครับ
นะครับเราก็พยายามที่กินผักที่มันเย็นๆนะครับ
เพราะว่า
อย่างสมมุติว่าผักที่เย็นๆมันมีอยู่หลายเรื่องหลายอย่างที่จะไปขับปัสสาวะได้อย่างสมมติว่าแวง ก็เย็นนะครับมะแวงก็คือลูกมะเขือพวง
ครับ มะเขือพวง
มะเขือพวงก็ขับปัสสาวะ
คน ละอย่างกับมะแว้งที่เป็นยา
มะแวงต้นมะแวงเครือคนละอย่างนะมันขม
อ๋อครับ
นะครับแต่มะแวงลูกมะเขือพวงเนี่ยมันขับปัสสาวะโดยตรงเลยนะครับนอกจากนั้นก็หยวกกล้วยเย็นไหมครับเอาหยวกกล้วยมาจิ้มน้ำพริกแล้วก็ขับปัสสาวะได้
ครับ
นอกจากนั้นที่ดีที่สุดนะครับเราก็เอาใบไม้ไผ่นี่แหละเอามาต้มกับน้ำตาลทรายแดง
อืม ครับ
คนที่เป็นนิ่วปัสสาวะไม่ออกก็กินเข้าไปก็ปัสสาวะออกหรือรากมะละกอที่เรามองผ่านไป
อืม ครับ
นะครับมองเห็นว่าไม่มีคุณค่าเลย คนที่ปัสสาวะวันหนึ่ง10 ครั้งแต่ออกทีละ
กระปริบกระปรอย
หยด2 หยด3หยด 4หยดกระปิดกระปลอยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าปัสสาวะขัดนะครับ
อื ม
เป็นการที่ว่าทำให้รำคาญ นะครับปัสสาวะขัดอย่างเป็นผู้ชายก็คือ ต่อมลูกหมากโต
ครับ
อายุ50ขึ้นไปเนี่ยเป็นแล้วนะครับโบราณเขาไม่ลำบากเลยเขาไม่ยากเย็นอะไรเลยเขาไปสับรากมะละกอมาแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดสับเป็นแว่นเป็นแว่นแว่น ใส่กาน้ำ นะครับแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับเพราะมันไม่ฟอกสี
ครับ
น้ำตาลทรายแดงเนี่ยมันขับปัสสาวะในตัวของมันอยู่แล้ว แล้วก็ไปต้มประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็ยกมาให้อุ่นๆนะครับพออุ่นแล้วกินเข้าไป1แก้วนะครับปัสสาวะที่มันออกมาทีหยด2หยด3หยด4หยดก็จะเริ่มมากขึ้นมากขึ้นนะครับ
อืม
เมื่อวานเนี่ยมีคนโทรมาถาม โทรมาจากสะเดานะครับ
ครับ
บอกว่าเนี่ยลูกสาวอายุ30ปีปัสสาวะไม่ออกนะครับไปหาหมอแล้วก็กลับมาก็ปัสสาวะไม่ออก อยากจะรู้ว่ามีสมุนไพรตัวใดที่จะไปช่วยได้บ้างผมก็บอกไปนะครับ
อืม
ก็คุณมีมะละกอไหมมีมะละกอรากมะละกอนะครับคุณรู้จัก หญ้าครุนไหม หญ้าครุนก็คือหญ้าหวายนะครับหญ้าชันกาดมี3อย่างเรียกหญ้าครุนหญ้าหวายหญ้าชันกาดนะครับ
เป็นยังไงครับ อือฮึ ที่เป็นปล้องต่อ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 กันอืม
เป็นปล้องต่อยาวเป็นวาเลยนะครับอยู่ริมทะเลส่วนใหญ่นะครับหรือหัวนาเราก็ถอนมาแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็มาสับๆนะครับแล้วเอาใบไม้ไผ่ใส่นะครับถ้ามีง่าวสับปะรดก็เอาง่าวสับปะรดใส่นะครับ
ครับ ครับ อืม
แล้วก็ไปต้มให้กินแล้วเมื่อตะกี้เนี่ยผมนั่งอยู่ ในที่
ที่ สถานี
สถานีเนี่ยก็โทรมาบอกว่า
ครับ
ปัสสาวะออกคล่องแล้วจะให้กินต่อไหมผมบอกกินต่อไปนะครับกินต่อไป2วัน3วันก็ไม่มีพิษมีภัยอะไรเพราะใบไม้ไผ่มันฟอกไตของเราแล้วก็ไปฟอกโลหิตให้ดีด้วย
อ๋อ ครับ
นี่คือความรู้ของคนโบราณนะครับถ้าจะมาเดินทางมาหาหมอจากสะเดามาถึงมอนี่ก็เสียเงินแล้ว
ครับ
แล้วก็เสียงานด้วย เห็นไหมครับเสียเศรษฐกิจของเราในครอบครัวแต่ถ้าเรามีความรู้อยู่อย่างนี้นะครับเราไม่ต้องไปเสียเศรษฐกิจไม่เสียเวลาการทำมาหากินญาติพี่น้องก็ไม่ต้องกังวล
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมันมีแต่ส่วนดีทั้งสิ้น กราบวิงวอนนะครับท่านผู้ฟังอยู่ทางบ้าน
ค่ะ
มีความรู้เรื่องสมุนไพรไว้สมุนไพรใกล้ตัวช่วยเหลือเราได้มากทำให้เศรษฐกิจในครอบครัวของเราเนี่ยมันดีขึ้น
ครับ
เราลองคิดดูนะครับว่าทำไมประเทศไทยเราเนี่ยมันถึงไม่ยอมฟื้นตัวสักทีเราไปดูที่โรงพยาบาลสิครับทุกโรงพยาบาล 6 โมงเช้าไปดูนะเต็มไปด้วยคนป่วยทั้งนั้นเพราะอะไรครับเพราะเราไม่รู้จักดูแลตัวเองเราไปพึ่งหมอทุกอย่างเลย ของง่ายๆบาดแผลนิดๆหน่อยๆเราก็ไปพึ่งหมอน้ำร้อนลวกไฟไหม้เราก็พึ่งหมอนะครับเตะปี๊บแล้วก็เป็นแผลที่หัวแม่โป้งก็ไปหาหมอไม่ยอมพึ่งพาตัวเองนะครับ
ไปเตะทำไมปี๊บ
ก็เดินสะดุดนะ
อ๋อบังเอิญใช่ไหมไม่ใช่ตั้งใจ
ก็เกิดเป็นแผลขึ้นมา
ไม่ใช่มีใครท้าทายว่า
อยากจะรู้
ฮะ
ยังเตะปี๊บดังหรือ
อยากจะรู้ว่าเตะปี๊บ
ไปเตะโน่นเตะ
เปล่าแล้วไปเตะนะ
ดังไหม
นี่หรือไปสะดุดก้อนหินอะไรเป็นแผลเราก็ไปพึ่งหมอหมดเลย
ต้องมี
โดยไม่ยอมพึ่งตนเองนะครับ
คือคุณหมอก็แทนที่จะไปดูแลโรคหนักๆเฉียบพลันก็ต้องมาดูแลเล็กๆน้อยๆที่บางทีไม่ต้องถึงมือหมอ
เล็กๆน้อยๆทำให้เสียเวลานะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
อยากจะวิงวอนว่าถ้ามีลูกมีหลานนะครับ ที่เรียนจบมัธยม 6 แล้วนะครับมาเรียนแพทย์แผนไทยนะครับท่านจะช่วยเหลือตัวเองได้เยอะเลยนะครับเราอย่าคิดพึ่งเพียงแต่ว่ายกตัวไปให้หมอหรือเราจะพึ่งแต่ยาฝรั่งมันไม่ใช่นะครับใน
ครับ อืม
ผืนป่าของเมืองไทยเราเนี่ยถ้าเปรียบแล้วเท่ากับว่า ประเทศไทยเราเนี่ยมีเพชรอยู่เต็มป่าเลยแต่เราไม่รู้จักเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์เท่านั้นเองนะครับ
ครับ ต้องมีความรู้
เพียงแต่ในครัวเรือนของเราเนี่ยนะครับเราก็มีเครื่องแกงต่างๆอย่างขมิ้นหอมกระเทียมกระชายข่าตะไคร้
อ่า
อยู่ในครัวเรือน เวลาเราเป็น อะไรขึ้นมา ในยามค่ำคืน
ครับ
นะครับ มีคนเขาถามผมว่า เขาถูกตัว อะไรตัวผึ้ง ต่อยนะครับ
อือฮึ
จะทำไงในตอนกลางคืนนะครับกลางคืนความจริงผึ้งมันไม่น่าจะต่อย ไปทำยังไงมันไปต่อยขึ้นมาได้เพราะผึ้ง
มันเล่นไฟมั้งครับ
ไปอยู่ในบ้านไปทำรังอยู่ในบ้านแล้วก็อาจจะไปทำอะไรมันก็ออกมาต่อยเอานะครับ
อ๋อ อืม
ก็บอกว่าที่ ในยามค่ำคืนอย่างเงี้ยคุณมีหัวหอมไหมเขาบอกว่ามีคุณก็หั่นหัวหอมมาเป็นแผ่นบางๆแล้วก็ไปแตะบริเวณที่ผึ้งมันต่อย นะครับ
ต้องดึงเอาเหล็กในออกก่อนนะ
เอาเหล็กในมันออกก่อนถ้ามีเหล็กในก็เอาออกมันส่วนใหญ่มันก็ติดเหล็กในเอาออกแล้วก็เอาหัวหอมเนี่ยไปโปะนะครับไปโปะ
อืม ครับ
มันก็จะดูดพิษตัวนั้นนะครับดูดพิษของผึ้งในที่สุดมันก็หายเห็นไหมครับ
อืม
โดยที่เราไม่ต้องตกอกตกใจอะไรแต่เพียงแต่ว่า ในครัวเรือนนั้นขอให้รู้สรรพคุณเอาไว้บ้างอย่างกระเทียมเนี่ย นะครับมันก็แก้ท้องอืดท้องเฟ้อขับลมขมิ้นก็สมานนะครับสมานแผลทั้งภายในภายนอกขับลมนะครับ แล้วก็ เฉพาะตัวพริกขี้หนูเนี่ยนะครับตัวพริกขี้หนูเองเนี่ยมันระงับปวดนะครับแต่เราต้องทนร้อนนิดหน่อยนะครับถ้าสมมติว่าเราปวดมากเนี่ยเอาเมล็ดพริกขี้หนูเนี่ย
ครับ
เด็ดปลายมันแล้วขยี้บริเวณที่ถูกพิษสัตว์กัดต่อย
พิษสัตว์กัดต่อย
พิษสัตว์กัดต่อยนะ
ครับ
ก็สามารถระงับปวดเอาไว้ได้นะครับ
อืม
ไม่มี ตัวใดที่อยู่ในครัวเราแล้วมาใช้ไม่ได้
ครับ
อย่างตะไคร้ก็ท้องอืดท้องเฟ้อ นะครับขับปัสสาวะเวลาตัวร้อนจัดๆก็ต้มน้ำตะไคร้กินได้